สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ I am in U S A นะคะ คลิปนี้จะเกี่ยวกับสิทธิหน้าที่และความรับผิดชอบนะคะ แล้วก็ข้อ เจ็ดสิบสาม ขึ้นไปจะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ตอนก่อตั้งประเทศนะคะ ไปเริ่มกันเลยค่ะ
There are four amendments to the U S Constitution about who can vote. Describe one of them.
คำถามที่ หกสิบสาม คือ มีบทบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมรัฐธรรมนูญในสหรัฐ สี่ บทด้วยกัน ว่าด้วยผู้ที่มีสิทธิ์ในการออกเสียงเลือกตั้งนะคะ ให้บอกมาหนึ่งบท
Citizens eighteen, eighteen, and older can vote.
ก็คือพลเมืองอายุ สิบแปด ปี และ สิบแปด ปีขึ้นไปสามารถมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งได้
You don't have to pay a poll tax to vote.
A poll tax นะคะ คือภาษีรัชชูปการ หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าภาษีต่อหัวหรือภาษีต่อตัว ความหมายของคำนี้ก็คือคุณไม่ต้องจ่ายเงินนะคะ เพื่อการออกเสียงเลือกตั้ง
Any citizen can vote. Women and men can vote.
คือพลเมืองทุกคนมีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้งไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือว่าผู้ชาย
A male citizen of any race can vote.
อันสุดท้ายก็คือพลเมืองชายทุกเชื้อชาติหรือสีผิวนะคะ มีสิทธิ์ออกเสียงเลือกตั้ง
Who can vote in federal elections, run for federal office, and serve on a jury in the United States?
ข้อที่ หกสิบสี่ คือ ใครสามารถออกคะแนนเสียงเลือกตั้งบริหารงานของรัฐบาลกลาง และเป็นลูกขุนในสหรัฐอเมริกาได้
Citizens. Citizens of the United States, U S citizens. U S citizens.
สามอันนี้ความหมายเหมือนกันหมดนะคะ ก็คือพลเมือง พลเมืองสหรัฐอเมริกา
What are three rights of everyone living in the United States?
ข้อ หกสิบห้า สิทธิเสรีภาพ สาม อย่างของประชาชนที่อยู่ในสหรัฐนะคะ มีอะไรบ้าง
Freedom of expression.
สิทธิเสรีภาพในการแสดงความคิดเห็น
Freedom of speech.
สิทธิเสรีภาพในการพูด
Freedom of assembly.
สิทธิเสรีภาพในการชุมนุมโดยสันติ
Freedom to petition the government.
สิทธิเสรีภาพในการร้องทุกข์ต่อรัฐบาล
Freedom of religion.
สิทธิเสรีภาพในการนับถือศาสนา
The right to bear arms.
อันสุดท้ายคือสิทธิเสรีภาพในการถืออาวุธ
What do we show loyalty to when we say the Pledge of Allegiance?
ในตอนที่เรากล่าวคำปฏิญาณตนเพื่อแสดงความจงรักภักดีนี้เรากล่าวต่อสิ่งใดนะคะ
The United States. The flag.
คำตอบก็คือเรากล่าวต่อประเทศสหรัฐอเมริกาหรือว่า The Flag ธงชาติสหรัฐ
Name two promises that new citizens make in the Oath of Allegiance.
คำถามที่ หกสิบเจ็ด นะคะ คำสาบานตนสองอย่างที่พลเมืองได้ให้ไว้ในตอนสาบานตนนะคะ เพื่อแสดงความจงรักภักดีคืออะไร
Give up loyalty to other countries.
Give up ก็คือเลิกนะคะ เลิกจงรักภักดีต่อประเทศอื่น
Defend the U S Constitution.
ปกป้องรัฐธรรมนูญของสหรัฐอเมริกา
Obey the laws of the United States.
Obey the law ก็คือปฏิบัติตามกฎหมายของสหรัฐอเมริกา
Serve in the military if needed.
Serve in the military ก็คือเป็นทหารให้กับสหรัฐอเมริกาถ้าถูกเรียกตัว
Serve, help, do important work for the nation, if needed.
Serve ก็คือทำงานนะคะ ทำงานสำคัญเพื่อชาติถ้าถูกเรียกตัว
Be loyal to the United States.
Be loyal ก็คือจงรักภักดีต่อสหรัฐอเมริกา ตอบคำตอบไหนก็ได้นะคะ
How can people become United States citizens?
คำถามที่ หกสิบแปด นะคะ คือบุคคลจะสามารถเป็นพลเมืองในสหรัฐอเมริกาได้อย่างไร
Naturalize.
คือการแปลงสัญชาติ
Derive citizenship.
อันนี้คือได้สัญชาติตามบิดามารดา
Be born in the United States.
แล้วก็อันสุดท้ายคือเกิดในสหรัฐอเมริกา
What are two examples of civic participation in the United States?
ข้อ หกสิบเก้า คือประชาชนอเมริกันสามารถมีส่วนร่วมในการปกครองตนเองได้อย่างไรบ้าง ให้บอกมาสองอย่างนะคะ
Vote.
คือออกเสียงเลือกตั้ง
Run for office.
คือลงสมัครรับเลือกตั้ง
Join a political party.
อันนี้คือเข้าร่วมพรรคการเมือง
Help with a campaign.
คือช่วยเหลือในการรณรงค์หาเสียง
Join a civic group.
แล้วก็ Join a Civic Group ก็คือเข้าร่วมกลุ่มประชาคม
Join a community group.
Community Group นะคะ คือกลุ่มชุมชน
Give an elected official your opinion on an issue.
ความหมายนี้ก็คือแสดงความคิดเห็นนะคะ ในประเด็นที่เป็นปัญหาต่อนักการเมือง
Contact elected officials.
คือติดต่อกับนักการเมืองที่ได้รับการเลือกตั้ง
Support or oppose an issue or policy.
สนับสนุนหรือคัดค้านประเด็นที่เป็นปัญหาหรือนโยบาย
Write to a newspaper.
แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ เขียนถึงหนังสือพิมพ์
What is one way Americans can serve their country?
คำถามนี้คือประชาชนอเมริกันสามารถรับใช้ประเทศตนเองได้อย่างไรบ้าง ให้บอกมาหนึ่งอย่างนะคะ
Vote.
คือออกเสียงเลือกตั้ง
Pay taxes.
จ่ายภาษี
Obey the law.
คือปฏิบัติตามกฎหมาย
Serve in the military.
อันนี้คือเป็นทหาร
Run for office.
ลงสมัครรับเลือกตั้ง
Work for local, state, or federal government.
แล้วก็ทำงานให้กับรัฐบาลท้องถิ่น รัฐบาลของรัฐที่ตนอาศัยอยู่นะคะ หรือว่ารัฐบาลกลาง
Why is it important to pay federal taxes?
คำถามที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ทำไมการเสียภาษีให้กับรัฐบาลกลางจึงเป็นสิ่งสำคัญ
Required by law.
เพราะว่ากฎหมายกำหนดไว้
All people pay to fund the federal government.
อันนี้คือประชาชนจ่ายภาษีเพื่อเป็นเงินทุนให้กับรัฐบาลกลาง
Required by the U S Constitution, sixteenth Amendment.
ความหมายก็คือรัฐธรรมนูญได้กำหนดไว้
Civic duty.
และอันสุดท้ายก็คือเป็นหน้าที่ของพลเมือง
It is important for all men age eighteen through twenty-five to register for the Selective Service. Name one reason why.
คำถามนี้คือให้บอกเหตุผลมาหนึ่งอย่างนะคะ ว่าทำไมผู้ชายทุกคนที่อายุ สิบแปด ถึง ยี่สิบห้า ปี จะต้องขึ้นทะเบียนเข้าเกณฑ์ทหาร
Required by law.
โดยส่วนตัวเลือกตอบ required by law นะคะ คือกฎหมายกำหนดไว้
Civic duty.
เป็นหน้าที่ของพลเมืองนะคะ
Makes the draft fair, if needed.
ความหมายก็คือทำให้การเกณฑ์ทหารเป็นไปอย่างยุติธรรม ถ้าถูกเรียกตัวให้ไปเกณฑ์ทหาร
The colonists came to America for many reasons. Name one.
คำถามนี้คือให้บอกเหตุผลมาหนึ่งอย่างที่ชาวอาณานิคมเดินทางมาอเมริกา
Freedom.
โดยส่วนตัวเลือกตอบ freedom นะคะ คือเสรีภาพ
Political liberty.
คือเสรีภาพทางการเมือง
Religious freedom.
ความหมายคือเสรีภาพทางศาสนา
Economic opportunity.
คือโอกาสทางเศรษฐกิจ
Practice their religion.
อันนี้คือนับถือศาสนาของตนเอง
Escape persecution.
แล้วก็หลบหนีการถูกก่อกวน
Who lived in America before the Europeans arrived?
European นะคะ คือชาวยุโรป คำถามก็คือ ชนชาติกลุ่มใดที่อาศัยอยู่ในอเมริกาก่อนที่ชาวยุโรปจะเดินทางมาถึง
American Indians. Native Americans.
ชนชาติที่อยู่ก่อนก็คืออเมริกันอินเดียนนะคะ กับชาวอเมริกันพื้นเมือง
What group of people was taken and sold as slaves?
Slave ก็คือทาสนะคะ คำถามคือชนกลุ่มใดถูกนำมาอเมริกาและถูกขายให้เป็นทาส
Africans. People from Africa.
คำตอบคือชาวแอฟริกากับประชาชนจากทวีปแอฟริกา
What war did the Americans fight to win independence from Britain?
ข้อ เจ็ดสิบหก ชาวอเมริกันได้รบในสงครามใด เพื่อที่จะได้อิสรภาพจากประเทศอังกฤษ
American Revolution.
คำตอบแรกนะคะ การปฏิวัติของชาวอเมริกัน
The American Revolutionary War.
คำตอบนี้คือ สงครามปฏิวัติของชาวอเมริกัน
War for American Independence.
อันสุดท้ายก็คือสงครามประกาศอิสรภาพของชาวอเมริกัน
Name one reason why the Americans declared independence from Britain.
คำถามคือให้บอกเหตุผลมาหนึ่งอย่างว่าทำไมชาวอเมริกันจึงประกาศอิสรภาพจากประเทศอังกฤษ
High taxes.
คือภาษีที่สูง
Taxation without representation.
ความหมายคือการเพิ่มภาษีโดยพลการ
British soldiers stayed in Americans' houses, boarding, quartering.
อันนี้คือกองทัพอังกฤษนะคะ เข้ามาประจำการในบ้านของชาวอเมริกัน ก็จะมีปัญหาเรื่องที่พักและอาหาร
They did not have self-government.
ชาวอเมริกันนะคะ ไม่มีรัฐบาลในการปกครองตนเอง
Boston Massacre.
อันนี้คือการสังหารหมู่ที่เมืองบอสตัน
Boston Tea Party Tea Act.
อันนี้คือเป็นการประท้วงการเมืองนะคะ เพื่อต่อต้านรัฐบัญญัติภาษีชา
Stamp Act.
Stamp Act นะคะ ก็คือรัฐบัญญัติภาษีสแตมป์
Sugar Act.
อันนี้คือรัฐบัญญัติภาษีน้ำตาล
Townshend Act.
คือรัฐบัญญัติต่างๆ ที่บังคับให้ชาวอาณานิคมเสียภาษี
Intolerable coercive acts.
แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ คือรัฐบัญญัติบีบคั้นที่เหลือทน
Who wrote the Declaration of Independence?
ข้อ เจ็ดสิบแปด นะคะ ใครเป็นคนเขียนคำประกาศอิสรภาพ
Thomas Jefferson.
คนนั้นก็คือโทมัส เจฟเฟอร์สันนะคะ
When was the Declaration of Independence adopted?
ข้อ เจ็ดสิบเก้า คือคำประกาศอิสรภาพถูกนำมาใช้เมื่อใด
July fourth, seventeen seventy-six.
คำตอบคือ July fourth seventeen seventy-six
The American Revolution had many important events. Name one.
คำถามนี้คือในการปฏิวัติของชาวอเมริกัน ได้มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นหลายอย่าง ให้บอกมาหนึ่งอย่าง
Battle of Bunker Hill.
คือยุทธการหรือการรบที่บังเกอร์ฮิล บังเกอร์ฮิลนี้เกิดขึ้นในช่วงต้นของสงครามปฏิวัตินะคะ อังกฤษเอาชนะชาวอเมริกันที่สมรภูมิบังเกอร์ฮิลค่ะ
Declaration of Independence.
ก็คือการประกาศอิสรภาพ เป็นหนังสือที่มีใจความว่า สิบสาม อาณานิคมเป็นเอกราชจากอังกฤษนะคะ
Washington crossing the Delaware, Battle of Trenton.
คือการรบแห่งเทรนตันนะคะ เป็นการต่อสู้เล็กๆ ในเทรนตัน รัฐนิวเจอร์ซีย์ ซึ่งคำว่า Washington Crossing the Delaware ก็มาจากชื่อของนายพลจอร์จวอชิงตันนะคะ ได้ข้ามแม่น้ำเดลาแวร์ไปทางเหนือของเทรนตัน
Battle of Saratoga.
อันนี้คือการรบแห่งซาราโตกา ซึ่งมอบชัยชนะอย่างเด็ดขาดให้กับชาวอเมริกันเหนืออังกฤษในสงครามปฏิวัติอเมริกา
Valley Forge.
ค่ายแวรี่ฟอร์ดเป็นค่ายฤดูหนาวนะคะ เป็นค่ายที่สามในแปดแห่งสำหรับหน่วยงานหลักของกองทัพภาคพื้นทวีป
Battle of Yorktown.
อันนี้เรียกว่ายุทธการยอร์กทาวน์นะคะ คือการยอมแพ้ที่ยอร์กทาวน์หรือว่าการรบที่ยอร์กทาวน์ก็จบกันไปกับคลิปที่สามนะคะ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่อยากท่องจำข้อสอบ สามารถติดตามสรุปข้อสอบเล่าเรื่องได้นะคะ ช่วยให้จำข้อสอบได้ง่ายขึ้นค่ะ ที่สำคัญนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้าค่ะ